สำหรับช่วงนี้เราจะไปติดตามความคืบหน้าสถานการณ์ล่าสุดสำหรับเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ตกนะคะ เราจะไปพูดคุยกับหัวหน้าผู้ช่วยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานคุณสุริยนต์โพธิบัณฑิตค่ะ สวัสดีค่ะคุณสุริยนต์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สภาพอากาศตอนนี้บริเวณใกล้กับจุดที่เกิดเหตุเป็นยังไงบ้างคะ
สภาพอากาศช่วงก่อนหน้านี้จะมีฝนตกนะฮะแต่ตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะครับ แต่ว่ายังมีหมอกปกคลุมตามยอดเขาอยู่ครับ ตอนนี้อากาศปิดครับ
ครับตอนนี้สามารถที่จะนำเฮลิคอปเตอร์ลงไปในจุดที่เกิดเหตุได้หรือยังครับ
ตอนนี้ยังเข้าพื้นที่ไม่ได้ครับ จากการบินดูสภาพพื้นที่
ค่ะ
2-3 รอบก็ยังลงพื้นที่ไม่ได้นะครับ
ครับแล้วมีการวางแผนที่จะลำเลียงศพของผู้ที่เสียชีวิตทั้ง5นายออกจากพื้นที่ยังไงบ้างครับ
ในเบื้องต้นก็กำลังจัดกำลังเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะนำเฮลิคอปเตอร์ไปส่งบริเวณจุดที่ใกล้ที่สุดที่สามารถเดินเข้าไปได้นะฮะ
ครับ
แล้วเพื่อที่จะลำเลียงผู้ประสบเหตุออกจากพื้นที่นะครับ
ครับก็คือจะใช้การเดินเท้าเข้าไปนำศพของผู้ที่เสียชีวิตออกมานะครับ
ใช่ครับ
ครับจะใช้เวลามากน้อยขนาดไหนครับ
ตอนนี้เนื่องจากสภาพอากาศยังปิดอยู่เฮลิคอปเตอร์ยังไม่สามารถยกตัวไปลงจุดที่จะไปหย่อนเจ้าที่ลงได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็มีการวางแผนเบื้องต้นว่าจะพยายามเข้าไปให้ลึกที่สุดนะฮะ
อ่า
ค่ะ
ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถเข้าไปใกล้เคียงจุดเกิดเหตุได้มากแค่ไหนนะครับ
ค่ะ
ครับจุด
สำหรับเฮลิคอปเตอร์ที่จะนำมาใช้ในการเข้าไปดำเนินการ เก็บกู้ศพสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่มาจากไหนคะและจะมีความมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยมากขนาดไหนคะ
เฮลิคอปเตอร์ที่มาร่วมปฏิบัติงานก็มีจากเฮลิคอปเตอร์กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจำนวน2ลำนะครับ
ครับ
จากโครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริ1ลำนะฮะแล้วก็มีของ
ค่ะ
ทางกองทัพบกเอง3ลำนะครับที่ร่วมปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ครับ
ครับจุดที่เราจะนำเจ้าหน้าที่ลงไปเพื่อที่จะลำเลียงศพผู้เสียชีวิตเนี่ยครับจะห่างจากจุดที่เฮลิคอปเตอร์ตกเนี่ยมากน้อยขนาดไหนครับคุณสุริยนต์ครับ
เราพยายามจะเข้าไปให้ใกล้ที่สุดนะครับปัจจุบันยังเข้าพื้นที่ไม่ได้ครับอากาศยังปิดอยู่ครับแต่มีการวางแผนเบื้องต้นว่าจะพยายามเข้าไปส่งให้ใกล้ที่สุดครับ
ครับภายในวันนี้น่าจะลำเลียงศพผู้เสียชีวิตออกมาได้ไหมครับ
ยังไม่ยืนยันนะฮะก็คงขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ครับ ดูสภาพอากาศกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณสุริยนต์ครับ
ครับ ครับผมครับ
ครับนะครับเป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับที่เจ้าหน้าที่ก็เตรียมที่จะลำเลียงศพผู้ที่เสียชีวิตออกมาแต่ว่าสภาพอากาศตอนนี้ยังเป็นปัญหาสำคัญนะครับที่ทำให้แม้แต่จะลำเลียงเจ้าหน้าที่ไปบริเวณใกล้กับจุดเกิดเหตุให้มากที่สุดนี้ก็ยังเป็นอุปสรรคอยู่นะครับ